ความรู้สึกทางเพศลดลงได้ นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นยาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นยาที่ใช้ในการคุมอาการของตัวกระเพาะปัสสาวะที่บีบตัวไวเกินนะครับก็คือยากลุ่มที่เราเรียกว่า antimuscarinic นะครับตัวนี้เนี่ยจะไปลดการบีบตัวของตัวกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะนะครับทำให้การปัสสาวะบ่อยเนี่ยลดลงนะครับปัสสาวะกลางคืนลดลงนะครับและการที่ต้องรีบเข้าห้องน้ำเนี่ยลดลงได้ด้วยนะครับแต่ยาในกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงนะครับทำให้ปากแห้งคอแห้งท้องผูกได้นะครับหรือว่าถ้าในกลุ่มคนไข้ที่ออกฤทธิ์มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ปัสสาวะไม่ออกได้เหมือนกันนะครับ และมีข้อห้ามใช้นะครับในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องต้อหินมุมปิดด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมียากลุ่มสมุนไพรซึ่งปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างมาแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าผลเนี่ยออกฤทธิ์จะออกฤทธิ์ ได้หลายทิศทางนะครับก็คือออกฤทธิ์ทั้งตัว ลดการคลายตัวของตัวกล้ามเนื้อเรียบต่อมลูกหมากนะครับทาง ลดขนาดต่อมลูกหมากนะครับและลดการบีบตัวกระเพาะปัสสาวะไปพร้อมๆกันนะครับแต่อาจจะไม่ได้ออกฤทธิ์แรงมากนะครับก็มีใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ จะเห็นว่ายาทั้งหมดเนี่ยเป็นยาที่ใช้ควบคุมอาการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาจะไม่มียาตัวไหนที่สามารถรักษาตัวต่อมลูกหมากได้หายขาดนะครับจนกว่าเราจะผ่าตัดนะครับหรือการที่เราจะ ใช้ ฮอร์โมนนะครับในการควบคุมนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีการรักษาด้วยวิธีการที่รุนแรงน้อยนะครับซึ่งเป็นวิธีการที่เริ่มเข้ามาในปัจจุบันนี้แต่ยังไม่ได้เป็นที่นิยมแพร่หลายนะครับเนื่องจากราคาแพงนะครับเช่นการใช้ความร้อนนะครับ เข้าไปในตัว ต่อมลูกหมากโดยตรงนะครับทำให้มีขนาดเล็กลงนะครับหรือการใช้คลื่นไมโครเวฟนะครับเข้าไปที่ต่อมลูกหมากโดยตรงนะครับทำให้ขนาดเล็กลงเหมือนกันนะครับพวกนี้เนี่ย ได้ผลดีนะครับแต่แนะนำนะครับใช้สำหรับกลุ่มคนไข้ที่ไม่เหมาะสมกับการผ่าตัดนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าการผ่าตัดก็ยังเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับในการรักษาตัวต่อมลูกหมากสำหรับกลุ่มคนไข้ที่มีอาการค่อนข้างเยอะหรือว่ามีข้อบ่งชี้ดังต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่องของการปัสสาวะไม่ออกซ้ำนะครับ เคยเป็นแล้วต้องใส่สายสวนกลับมาใส่สายสวนอีกนะครับหรือว่ามีการอุดกั้นของตัวทางเดินปัสสาวะจากต่อมลูกหมากเนี่ยทำให้ไตเนี่ยเสื่อมลงนะครับหรือว่ามีการปัสสาวะ ติดเชื้อบ่อยมากๆนะครับพวกนี้อาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องการ ผ่าตัดเข้ามานะครับนอกจากนี้เนี่ยการที่มีเลือดออกจากทางเดินปัสสาวะจากเรื่องของตัวต่อมลูกหมากนะครับหรือว่ามีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะจากเรื่องต่อมลูกหมากโตเนี่ยก็เป็นข้อบ่งชี้นะครับที่เราจะใช้ในการเลือกคนไข้นะครับมาทำการผ่าตัดนะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้ากลุ่มคนไข้ที่ต้องการผ่าตัดหรือว่าไม่ต้องการทานยาหรือว่ามีข้อบ่งชี้หรือข้อห้ามในการใช้ยาบางตัวนะครับอาจจะเลือกในการผ่าตัดได้นะครับ สำหรับการผ่าตัดที่ใช้เป็นมาตรฐานในปัจจุบันนะครับก็คือการผ่าตัดสองกล้องนะครับเข้าไปแล้วก็คว้านเนื้อต่อมลูกหมากออกจากเหมือนในรูปนะครับก็คือใช้กล้องเนี่ย ส่องเข้าไปนะครับแล้วจะใช้อุปกรณ์ในการคว้านเนื้อต่อมลูกหมากออกนะครับ สำหรับในกลุ่มคนไข้ที่จะเลือกมาใช้วิธีการผ่าตัดนี้เนี่ยก็อาจจะต้องแข็งแรงพอสมควรนะครับเพราะว่า เป็นวิธีการที่เสียเลือดนะครับและมีโอกาสที่จะมีความผิดปกติของตัว สารในเลือดได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อมลูกหมากจะต้องไม่ใหญ่เกินเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับเพราะว่าจะไม่ได้ใช้เวลานานเกินไปในการทำผ่าตัดนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะยังมีการส่องกล้องแต่ใช้เลเซอร์ในการเผาทำลายตัวต่อมลูกหมากเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวต่อมลูกหมากระเหิดไปนะครับผลที่ได้เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับก็คือต่อมลูกหมากเนี่ยจะโดนคว้านออกไปนะครับแต่ข้อดีของการใช้เลเซอร์เนี่ยก็คือ มันจะไม่มีผลเรื่องของการเสียเลือดมากๆนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือความผิดปกติของตัวสารในเลือดก็จะไม่มีนะครับ สำหรับเมื่อตัดสินใจในการเลือกการผ่าตัดหรือว่ามีข้อบ่งชี้ที่จะต้องผ่าตัดแล้วเนี่ย ก็ต้องมาทราบถึงภาวะแทรกซ้อนนะครับถ้าเผื่อผ่าตัดไปแล้วนะครับอย่างแรกเลยที่เกิดขึ้นได้ก็คือการติดเชื้อหลังการผ่าตัดนะครับเพราะว่าหลังจากที่คว้านออกไปเนี่ยแผลก็จะเป็นแผลเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เชื้อเนี่ยจะเข้าไปสู่ต่อมลูกหมากและเข้าไปสู่กระแสเลือดได้นะครับแต่เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับถ้าเผื่อมีการทำลายของตัว หูรูดของตัวท่อปัสสาวะออกไปนะครับหรือในระยะแรกที่คนไข้เนี่ย ยังไม่ชินนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยมีตัวต่อมลูกหมากช่วยในการกั้นปัสสาวะนะครับต่อไปเนี่ยเมื่อต่อมลูกหมากมันโล่งขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้กลั้นไม่อยู่ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยอาจจะทำให้มีการตีบของตัวท่อปัสสาวะหรือว่าตัวคอของกระเพาะปัสสาวะได้นะครับถ้าเผื่อ มีผังผืดเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็จะเกิดได้น้อยนะครับและมักจะเกิดในตัวต่อมลูกหมากที่ขนาดไม่ได้โตมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็จะเจอในเรื่องของน้ำอสุจิเนี่ยแห้งนะครับหลังจากที่มีการหลั่งนะครับก็คือ แทนที่น้ำอสุจิเนี่ยหลั่งออกมานะครับจะออกทางปลายท่อปัสสาวะนะครับกลับไหลกลับเข้าไปในตัวกระเพาะปัสสาวะเนื่องจากเอ่อเนื่องจากตัวต่อมลูกหมากเนี่ยไม่มีนะครับทำให้ไม่มีตัวกั้นนะครับในการที่น้ำปัสสาวะเนี่ยจะไหลออกมาทางด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทางด้านบนเนี่ยก็คือทางท่อปัสสาวะหรือว่าทางกระเพาะปัสสาวะเนี่ยโล่งกว่านะครับบางทีน้ำน้ำอสุจิเนี่ยจะไหลย้อนกลับเข้าไปในตัวกระเพาะปัสสาวะได้ครับนอกจากนี้เนี่ยอาจจะเกิดเรื่องของอวัยวะเพศไม่แข็งตัวนะครับเนื่องจากการที่มีการเผาทำลายของตัวอวัยวะข้างเคียงหรือว่าเส้นประสาทที่มาเลี้ยงตัว อวัยวะเพศได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเผื่อทำไปนานๆแล้วเนี่ยอาจจะมีการที่ต่อมลูกหมากเนี่ยโตกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เกิดเร็วกว่าห้าปีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่พูดไปนะครับตัวโรคต่อมลูกหมากเนี่ยไม่ได้โรคที่อันตรายนะครับแต่มีผลกับเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับการปัสสาวะเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมันเริ่มกระทบกับคุณภาพชีวิตอาจจะต้องเริ่มปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อจะดูว่าจะต้องรักษาหรือว่าสามารถที่จะดูอาการต่อไปได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยการที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแต่อาจจะเกิดคู่กันได้นะครับแต่ไม่ได้เกิดจากตัวต่อมลูกหมากโตนะครับเพราะฉะนั้นวางใจได้นะครับและ ที่สำคัญก็คือ โรคต่อมลูกหมากโตถ้าทานยานะครับอาจจะต้องทานยาในระยะยาวเพราะว่าไม่มียาตัวไหนนะครับที่ทำให้โรคต่อมลูกหมากโตหายขาดได้นะครับสำหรับความรู้ที่ได้ไปในวันนี้นะครับอยากให้ คุณผู้ชายนะครับที่อาวุโสนิดนึงนะครับและคิดว่าตัวเองอาจจะมีภาวะเรื่องของตัวต่อมลูกหมากโตเนี่ยมาลองปรึกษานะครับจะเป็นแพทย์ทั่วไปหรือว่าเป็นคุณหมอศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะได้นะครับเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของทุกๆท่านดีขึ้นนะครับวันนี้ผมขอจบการบรรยายไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ